ทำความดีคือความดีทั้งทางโลกและทางธรรม ก็ได้ทำบุญทำกุศลที่วัดใหม่บางคล้าแห่งนี้เป็นประจำ และก็และก็ได้บำเพ็ญคือเลี้ยงดูบิดามารดา และก็เลี้ยงดูหลานๆของท่าน และก็มีการสงเคราะห์ช่วยเหลือลูกหลานญาติมิตรตามความสามารถตามความเหมาะสมของตนเมื่อคุณโยมแม่สายหยุดปทุมเมฆนั้น ได้ถึงการละวายชนลง บรรดาลูกหลานญาติมิตรต่างก็มีความอาลัยคิดถึงอยู่เสมอที่แห่งนี้ เพื่อบำเพ็ญกุศลส่งไปให้ตามคตินิยมในทางพระพุทธศาสนา และคงจดจำรำลึกถึงคุณงามความดีของคุณโยมแม่สายหยุดปทุมเมศไปตลอดกาลนาน ส่วนคนที่ประมาทมัวเมาเพิกเฉยละเลย ไม่รีบบำเพ็ญประโยชน์ตนและประโยชน์คนอื่น แม้ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงมีกิจการเกิดขึ้น มีการประพฤติตนผิดศีลผิดธรรมในทางพระศาสนา ได้ล่วงละเมิดแห่งคนทั้งหลายนั้นย่อมติเตียน ไม่อยากจะคบหาสมาคมด้วย คนเช่นนี้เรียกว่าเน่าเน่าก่อนตาย ถึงแม้จะรู้แน่แก่ใจแล้วว่า ทุกคนเกิดมาแล้วย่อมตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่มีผู้ใดจะรอดพ้นจากความตายไปได้เลย เมื่อมาประสบ